ปิดท้ายด้วยข่าวสารจราจรสักหน่อยหนึ่งนะคะในช่วงนี้นะอย่างไรก็ตามมาตรการที่ต้องช่วยกันดูแลป้องกันด้านการจราจรโดยเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือรถขนส่งของที่มีการจอดกีดขวางจราจรตอนนี้จราจรออกมาเตือนแล้วนะคะว่าขอความร่วมมือกันไม่งั้นก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายด้วยเพราะมันก็จะกระทบกับประชาชนผู้สัญจรทั่วไปค่ะเดี๋ยวไปติดตามเสียงจากการสัมภาษณ์นะคะดาบตำรวจสราวุธผลบุญค่ะผว.หมู่งานจราจรสภ.เมืองปัตตานีค่ะ
สวัสดีครับผมดาบตำรวจสราวุธผลบุญ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้อง ขอ อนุญาตผู้ประกอบการนะครับรับส่งสินค้านะครับ
ถ่ายรูปนั่ง
ตอนนี้เส้นทางการจราจรในเมืองปัตตานีค่อนข้างจะ
เป็นหนึ่งวดีตรวจสอบร้านทองถนนนาเกลือ
วุ่นวายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการใช้ถนนนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับเพื่อป้องกันสิ่งที่ อันตรายหมายถึงว่าวัตถุต้องสงสัยอะไรต่างๆนะครับขอความกรุณารถนะครับรถส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นรถ กระบะ รถยนต์ขนาดเล็กหรือรถบรรทุกส่งของ10 ล้อขึ้นไปนะฮะขอให้จอดนะครับจอดให้เรียบร้อย
อืม
จอดให้ชิดขอบทางให้เรียบร้อยนะครับส่งของเพื่อ อำนวยความสะดวกให้กับผู้อื่นที่ใช้ทางร่วมกันนะครับงั้นบางครั้งตอนนี้นะจราจรเองก็ไม่ค่อยอยากจะ เรื่องใบสั่งไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่เนื่องจากว่าประชาชนก็เดือดร้อนอยู่นะครับเราก็เข้าใจกันอยู่นะตอนนี้แต่ขอให้จอดให้เรียบร้อยให้ชิดขอบทางให้เรียบร้อยแล้วก็
เข้าใจสถานการณ์เออ
ส่งของให้เร่งรัดนะครับให้เร่งรัดส่ง ของ แล้วก็หรือว่าไปจอดในที่ ที่ การจราจรเบาบางนะครับหรือใช้รถขนาดเล็กมาส่งแทนนะค
อืม อืม
รับ
มีโซนไหนบ้างถนนเส้นทาง
ก็มีเส้นทางเส้นย่านเศรษฐกิจก็มีถนนพิพิธนะครับถนนพิพิธถนนอุดมวิถีถนนฤดีนะครับ
พิพิธ ถนนเจริญประดิษฐ์ก็เห็นอยู่
ใช่ครับถนนเจริญประดิษฐ์ก็มีแล้วก็ร้านขายของส่ง
ค่ะ
ลงแถวสามัคคีสายขอนะครับแล้วก็ถนนปัตตานีพิรมซึ่งถนนลงเล่าสายขอนะครับถนนมันแคบแล้วก็ปัตตานีพิรมก็ค่อนข้างจะแคบ
อืม
ทีนี้ถนนพิพิธเองก็เช่นเดียวกันเนื่องจากรถตอนนี้เรามี การจอดรถให้จอดทางด้านขวามือเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันคนร้าย มาลอบวางระเบิด
อืม
นะครับ ให้ทำให้ประชาชน ในการใช้ทาง ที่มาจับจ่ายสินค้าได้รับอันตรายงั้นมันเป็นการป้องกันนะครับ งั้นเรามาส่งของเราก็พยายามจอดให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับ
อืม
งั้นขอความร่วมมือนะครับจากผู้ประกอบการทั้งหมดรถบรรทุกดินรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ
น้ำแข็งขนน้ำแข็ง
ขอความกรุณาคลุมนะครับปกคลุมซะเพราะอันตรายในการที่ว่า เศษหินดินทรายรั่วไหลตกหล่นบนถนนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรถบรรทุกปลาเองก็เหมือนกันถ้า
ตกลงมาข้างทาง ค่ะ
ไม่จำเป็นขอความกรุณาอย่าวิ่งเข้ามาในเมืองนะฮะให้ไปใช้บานาแหลมนกเพื่อออกไปสาย42นะครับ
อืม
เพราะว่าคนใช้ทางเยอะนะครับผ่านแยกโกสินทร์ผ่านหน้าโรงพยาบาล น้ำคาวปลาเรี่ยราดรั่วไหลบนถนนเนี่ยทำให้มีกลิ่นนะครับ
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะ
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะก็แจ้งเตือนกันนะคะสำหรับในกลุ่มของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าในเขตเทศบาลเมืองนะคะก็ต้องจอดชิดขอบทางหน่อยแล้วก็ให้เร็วนะให้เร็วเพราะว่าการจราจรมันจะติดขัดด้วยแล้วก็ในส่วนของเป็นมาตรการที่จะต้องเฝ้าระวังดูแล พื้นที่ด้วยนะคะนั่นขอความร่วมมือกันจาก ตำรวจจราจรก็ฝากมานะคะขอบคุณด้วยดาบตำรวจสราวุธผลบุญนะคะผบ.หมู่งานจราจรสภ.เมืองปัตตานีค่ะและนี่คือทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการนะคะดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นและทีมงานลาไปแล้วค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้